สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง เปิดมาก็เจอกับเจ้ามิตซูนะครับ อันนี้เป็นงาน วิ่งดินครับ ไปสู้เขาครับ รอหน้ามันมุดครับพี่น้อง ตอนนี้จะเป็นหน้างานนะครับทำบ้านจัดสรรครับทำหมู่บ้านครับพี่น้อง ยกดำเลยครับ พาพี่น้องมาดูรถ10ล้อครับ10ล้อวิ่งงานครับ น่าจะวิ่งประมาณสัก10กว่าคันได้ครับพี่น้อง ดูบรรยากาศแคมป์นะครับ แคมป์คนงานนะครับ โอ้ ล้อมันต้านครับพี่น้อง โอ้ยังเหลือดินครับ สวยงามมากครับพี่น้อง โอ้มาดู เจ้าฟอร์ดครับ เจ้าฟอร์ด7610ครับพี่น้องตู้เอ โอ้ นี้หน้างานก็อยู่แถวแถวแก่งเลิงจานครับพี่น้อง ตรงข้ามกับ แก่งเลิงจานครับแหล่งท่องเที่ยวของชาวจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ตัวแรงครับ อยู่กับเจ้าปอซับนะครับธัญพรนะครับผม จากโคราชครับพี่น้อง คลิปนี้มีเวลาน้อยครับพี่น้อง อาจจะได้ดูรถ10 ล้อ 2 คันนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมรถไถฟอร์ด 7610 ครับพี่น้อง เวลามีน้อยนะครับ ใช้สอยอย่างประหยัด <laughs> ใช่ไหมครับ อยู่กับเจ้าหลงครับ เจ้าหลง โอ้ <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมรถไถฟอร์ดครับ ชมใกล้ๆครับพี่น้องจะได้อรรถรสครับ โอ้ย้อนแสงไปหน่อยครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องครับชาวรถบรรทุกนะครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ พี่น้องชาวรถไถนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอามาชมกันต่อครับพี่น้อง ย้อนแสงไปหน่อยครับ ชมกันยาวๆครับกับเจ้าฟอร์ดครับ ตัวนี้ผมผ่านไปผ่านมาผมเจอหน้างานของ แกนะครับ น่าจะใช้เวลานานนะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก2 เดือนได้ครับพี่น้อง โอ้ รอมันใหญ่ยัง โอเคครับพี่น้องครับ แวะมาเจอก็ถ่ายให้พี่น้องได้ชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องโอลีฟท์สายมันด้วยนะครับพี่น้อง